ตอนนี้วาฬได้ทำการสะสมชิบะเพิ่มนะครับ ประมาณ 1.6 ล้านล้านเหรียญนะครับ เขาหวังอะไรเป้าหมายของเขาคืออะไร ฉะนั้น คุณต้องไปติดตามชมหลังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้มีวาฬขนาดใหญ่มากๆ ซึ่งเป็นระดับนะครับมีการเคลื่อนไหวระดับ 1,000 ใบที่ใหญ่ที่สุดในโลกของเครือข่าย Ethereum ได้ทำการซื้อชิบะเพิ่มนะครับ ซึ่งการซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ครั้งเดียว แต่เนี้ยเป็นการซื้อครั้งที่สองครั้งที่สองใหญ่ๆนะครับ ก็มีการช้อนเพิ่ม แต่การช้อนเพิ่มครั้งนี้นะครับ กลับเป็นสิ่งที่มันไม่ค่อย make sense วาฬเข้ามาเยอะ แต่ว่าปัญหาก็คือว่ามันไม่ราคามันไม่กระดิกนะครับ แต่เมื่อศึกษาตัวข่าวเข้าไปนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าวาฬมีการซื้อเพิ่มนะ และการซื้อเพิ่มเนี่ยมันมีวัตถุประสงค์นะครับ อยู่ที่ว่าจังหวะไหนจะระเบิดราคา เรามี3ทฤษฎี 3 จังหวะนะครับ 3 ทฤษฎี เดี๋ยวเราจะไปว่ากันท้ายคลิป เอาก่อนนั้นนะครับดังนั้นตอนนี้เราไล่ตั้งแต่วาฬตัวใหญ่ๆ ตัวเบ้งๆ ที่เข้ามาซื้อชิบะนะครับ มีอะไรบ้าง อย่างเช่นเจ้ามือ Ethereum มีเงินมากกว่า 800 ล้านนะครับ ดอลลาร์ ได้เริ่มสะสมชิบะเพิ่มนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนมากกว่า 1.67 ล้านล้านเหรียญนะครับ ล้านล้านชิบะนะ ตามข้อมูลของ Business Insider นะครับ ได้รายงานครั้งแรกเจ้ามือ Ethereum ได้ซื้อเหรียญชิบะไปกว่า 1.8 ล้านดอลลาร์ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับ และได้ซื้อเหรียญเพิ่มอีกประมาณ 50,000 ล้านเหรียญนะครับธุรกรรมที่ค้นพบครั้งแรกใน วานสแตทนะครับ ซึ่งรายงานความเคลื่อนไหวของกระเป๋าพันใบนะครับ ที่ใหญ่ที่สุดของเครือข่ายของ Ethereum เขากลับพบว่ามีกระเป๋าอันหนึ่งชื่อจิรายะ ซึ่งเราได้พูดไปแล้วเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ที่แล้ว ได้ทำการเดิมพันกับเหรียญชิบะนะครับ ได้การเข้าซื้อเหรียญอื่นๆนะครับ แทนชิบะนะ คือไอจิรายะเนี่ยซื้อชิบะเหมือนกัน แต่ซื้อ เหรียญอื่นๆแทนนะครับ บน Binance Smart Chain โดยล่าสุดมีการกวาดเหรียญไปกว่า 100,000 ล้านเหรียญนะครับ เป็นมูลค่าประมาณ 3.5 ล้านล้านดอลลาร์ตามข้อมูลของ Etherscan แสดงให้เห็นว่าเจ้ามือเนี่ยนะครับต้องการถือสินทรัพย์ที่ต่างกันกว่า 200 รายการนะครับ คือถัวเฉลี่ยไป คือไม่ได้เอาชิบะเป็นจุดเด่น แต่ก็มีการเข้าไปซื้อชิบะเหมือนกัน ฉะนั้นเหรียญที่เยอะที่สุดนะครับ ไม่ใช่ชิบะนะครับ แต่เป็น Bitpanda Ecosystem Token นะครับ หรือมีตัวย่อว่า BEST นะครับ หรือ BEST BEST นะครับ เนื่องจากเจ้ามือนั้นได้ถือครอง BEST นะครับ มูลค่าประมาณ 350 ล้านดอลลาร์นะครับ รองลงมาก็คือ Ethereum ซึ่งมีมูลค่ารวมกันกว่า 180 ล้านดอลลาร์นะครับ ตามรายงานนะครับของเจ้ามือ Ethereum ที่ใหญ่ที่สุดมีสินทรัพย์เกือบ 300 ล้านดอลลาร์ ได้ซื้อเหรียญ Shiba Inu นะครับ Shiba Inu เพิ่มประมาณ 72,000 ล้านเหรียญนะครับ หรือล้านชิบะ รวมมูลค่าประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์ ในเวลาไม่นานที่ผ่านมานะครับ ฉะนั้นชิบะเป็นเหรียญที่มีมที่ตอนนี้วาฬได้ถือครองมากที่สุด ตามข้อมูลของ Crypto Global นะครับ ได้รายงานถึงกิมลี่นะครับ เจ้ามืออีกรายหนึ่งก็รู้จักกันดีก็ได้สะสมชิบะเพิ่มเช่นกันนะครับกิมลี่ก็ได้ทำการซื้อชิบะเพิ่มมูลค่าหลายร้อยล้านชิบะเนี่ยเก็บเข้ากระเป๋าของเขานะครับ คือไม่เอาเข้ามากระดาน Exchange นั่นเอง จากข้อมูลธุรกรรมนะครับ วาฬได้ให้ราคาชิบะพุ่งสูงขึ้นในปีนี้ตามรายงานของ Settlement นะครับ บริษัทวิเคราะห์เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเนี่ยธุรกรรมของชิบะที่เกินกว่า 100,000 ดอลลาร์นะครับ นั้นได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งวาฬอาจมีการสุ่มเก็บสะสมเอาไว้ก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงนะครับ ฉะนั้น keyword ที่สำคัญคือราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรง เราได้จั่วหัวข้างต้นนะครับว่าราคาพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงเนี่ยมันจะมีเมื่อใดบ้าง เราจะเห็นนะครับว่าวาฬซื้อเพิ่มซื้อเพิ่มซื้อเพิ่ม แต่ข้อมูลเนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าซื้อยังไงซื้อแบบไหน แต่จากสมมุติฐานนะครับ คือซื้อใน wallet นะใน Pancake Swap ในอะไรพวกนี้เราเข้ากระเป๋าตัวเอง ไม่เอาเข้ามากระดาน Exchange นะครับ เป็นเหตุทำให้กระดาน Exchange เนี่ยมันไม่มีการพุ่งขึ้นของราคา หรือไม่มีการขยับราคาไซด์เวย์ตลอด เป็นอย่างนี้ด้วยนะครับรวมถึงวาฬที่ชื่อว่า Squid Game นะก็เข้ามาเก็บและพยายามเก็บสั้น ที่สุดตอนนี้นะครับรวมถึงวาฬอื่นๆด้วยที่ เราไม่รู้ตามแหล่งข่าวแต่เรารู้แค่ Squid Game ก็เป็นแค่สมมุติฐานนะครับแต่ว่าปัญหาคือวาฬซื้อเยอะ คนเข้ามาเยอะ New Age นะครับเข้ามาโรงหนัง AMC เข้ามา เยอะแยะมากมายเข้ามานะครับวัตถุประสงค์คือ ต้องการรอเวลาที่ การระเบิดราคาของชิบะจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนอีกหนึ่งครั้ง ฉะนั้นอีกหนึ่งครั้ง มันมีอะไรได้บ้าง ตามข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้ หนึ่งคือ Robinhood นะครับ อันนี้ข่าวยังไม่ confirm นะ ว่า จะมีวันอาจจะมีเดือนมกราหรือเปล่านะครับก็มีหลายช่องทำไปแล้ว ช่องผมขอยังไม่ confirm เพราะว่าผมยังหาไม่เจอ คลิกใน Google หาไม่เจอนะครับ แล้วก็พอหาเข้าไปใน Twitter ก็ไม่เจอละ 2-3 วันเอาผมเจออยู่ นะครับใครเจอก็บอกด้วย นะครับแต่ว่าไอสิ่งที่เจอเนี่ยมันเป็น account อะนะครับหรือบัญชีที่ไม่ใช่เป็นบัญชีหลัก ยังไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะครับและผมคิดว่า Robinhood เนี่ย พอเวลาเข้าจะทำเหมือน Kraken ประกาศแล้วนะครับแค่2วันให้เวลาแล้วเข้าเลย ผมว่าเป็นอย่างนั้นมากกว่า ดังนั้น ข้อมูลนี้เราไม่มีทางรู้แต่เป็นไปได้ว่าสถานการณ์นี้ วาฬอาจจะเล่นแบบนี้ ถึงแม้ว่าคนหลายคนจะบอกว่าไม่เกี่ยวกับโรบินฮูดนะครับ แต่ว่าผมบอกว่าเกี่ยว เพราะอะไรนะครับ ถ้าโรบินฮูดประกาศ คนก็จะเข้ามาซื้อในกระดานของโรบินฮูดเพิ่ม เพราะ โรบินฮูดเป็นกระดานที่ค่าธรรมเนียมต่ำที่สุด คาเคนก็โอเคนะครับก็เป็นแค่กระแสมากกว่า ไม่ใช่เป็นเรื่องของการเก็งกำไร จาก ฝั่งที่ถือครองเหรียญเยอะๆหรือเราที่เรียกว่าวาฬจริงๆก็เป็นไปได้เหมือนกันว่าฝั่งนี้ก็อาจจะใช่ นะครับก็โรบินฮูดก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับหนึ่งประเด็น และก็เป็นประเด็นสุดท้ายด้วยถ้าเกิดมีการ list จริงๆราคาจะพุ่ง นะครับและพุ่งอย่างสั้นด้วย ผมก็ว่าประมาณนั้นนะครับก็เต็มใจนะครับ มีอะไรอีกนะครับเป็น เรื่องต่อมา เรื่องต่อมาคือการเผาเหรียญ อย่างที่สองคือการเผาเหรียญนะครับในวันที่ 26 ธันวาคม โดยนายฮุกนะครับได้โพสต์ผ่านทวิตเตอร์ของเขาว่าจะมีการเผาเหรียญนะครับแล้วเขาจะกาวไว้เลยว่า เขาจะเผาจนกว่าชิบะจะเหลือ 0.01 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้ยาก แต่ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเพราะวาฬบางทีก็อาจจะมาเล่นในช่วงนั้นนะครับเพื่อทำให้ราคามันขึ้นมันดูขลังมันดูมี meaning นะครับมี story การเผาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เร่ง และอีกส่วนหนึ่งนะครับคือ หลังจาก การประชุมเฟด คุณจะเห็นไหมครับ pattern ในเดือนกันยายนมีการประชุมเฟด แล้วก็มีเรื่องของ Evergrande ต่อ จบ Evergrande เพียง1หรือ2สัปดาห์ราคาของคริปโตพุ่งตลอดเดือนตุลาตลอดเดือนเลย ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับหลังจากการประชุมเฟดครั้งนี้ ราคาของคริปโต อาจจะพุ่งสวนกระแสก็ได้ นะ ผมต้องบอกอย่างนี้นะครับหรืออาจจะพุ่ง บ้างนะครับเราก็ค่อยไปเดือนมกราก็เป็นไปได้ เพราะเดือนนี้มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับเราเป็นช่วงที่ไม่มีใครเขาลงทุนกัน แต่มันก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่าธรรมดาเดือนพฤศจิกายนมันไม่ใช่เดือนที่ ตลาดคริปโตจะเป็นสีเลือด นะครับหรือสีแดง แต่เดือนพฤศจิกายนกลับกลายเป็นช่วงเวลาที่ตลาดสีแดง ฉะนั้นพวกนี้เป็นไปได้หมดนะครับก็มีอยู่3ทางเลือกหลักๆนะตอนนี้ แล้วแต่นะครับว่า มันจะเกิดขึ้นแบบไหนหรือบางทีมันอาจจะไม่เกิดเลยก็ได้มันอาจจะเกิดแบบไม่ทันตั้งตัวนะครับอยู่ดีพุ่งขึ้นมา พุ่งมาแหลกเลยนะครับ เพราะว่า มันอยู่ใน wallet ของว่านนี่นะครับอยู่ดีแบบโถมเงินเข้ามาพร้อมกัน ตรงนี้ผมก็บอกเลยว่าเป็นไปได้เหมือนกัน ฉะนั้นไม่มีอะไรแน่นอนนะครับสำหรับชีวิตนี้ แต่ผมบอกได้คำเดียวว่า อะไร ก็ สามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้าเกิดมีชิบะนั่นเอง โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ฝากท่านผู้ชมทางบ้านที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็ทักเข้ามาได้เลยผมจะส่งลิงก์กับ QR Code ให้ นะ เรามีกลุ่มชิบะด้วยนะครับก็ลองทักเข้ามาในเพจเพราะผมจะคัดคนนะครับก็ลองเข้ามาดูแล้วกัน และสำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ